เอ๋โอ๋
มาม่าทอล์ค
มา
จับมานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเมย์เอโอนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับนะคะ คุณเอมี่กลิ่นประทุมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตายแล้ว
กลัวมากเลยมาอยู่กับพวกพี่ๆเนี่ย กลัวโดนลุมมาก
ไม่ได้กลัวค่ะ
เคลียร์กันเลยไหนยืนซิ
จริง
ยืนซิ
ทำไมอ่ะ
ยังค่ะยังไม่ท้องค่ะยัง
บักแตงโมหรือเปล่า
ก็ที่เป็น
เออ
บักแตงโมหรือเปล่า
ข่าวไง โอ้
บักแตงโมหรือเปล่า
ไม่แตงโมแตงโมไม่แตงโมยังค่ะ
ไม่
เออมันข่าวมันมาได้ยังไงถามจริง
ก็ไม่รู้ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีรูปหนึ่งที่พี่ซีแบบว่าถ่ายรูปคู่กันแล้วก็แบบว่า
จับท้อง
โอบจับ
อ๋อจาก
อะเหรอ
ท้อง แต่มันเป็นแค่ว่าโอบมาจากข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยแบบรักเอ่ยแต่
ท้อง อ๋อโถ อ๋อ
แค่นั้น
ว่าแบบแค่นั้นแล้วคนก็แบบเอ๊ะจับท้องท้องหรือเปล่า แค่นี้เอง
คนแค่สันนิษฐานเอง
สันนิษฐานเฉยๆแล้วพอเป็นข่าวแล้วก็เลยมันเป็นข่าวว่าเอมี่ประกาศแล้วว่า
แล้ว ท้อง
ท้องทีนี้
ทั้ง
เออ
แล้ว
ที่เรา
ญาติพี่ซี
เออ
พ่อทุกคนโทรมากันหมดเลยว่าเอ้าทำไมข่าวรู้แล้วทำไม
เอาท้องอ๋อ
ทำไมพ่อไม่รู้
ไม่บอกเขาแสดงความยินดีกันเยอะมาก
อ๋อโถ
เนาะ
ก็ผิดหวังกันไป
โถ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
มีการลงเนาะไอจงไอจี
แต่โทษนะพี่ย้อนกลับไปนิดนึงแต่งงานกับซีมากี่ปีแล้วคะ
5 ปีค่ะ
โอ้โห 5 ปีแล้วทำไมอ่ะทำไมถึงยังไม่ท้องคือยังไงเอาอย่างนี้เออพูดหน่อยอยากรู้อยากรู้
5 ปี เพราะอะไรพูดสิบอกเขาไปตรงๆ
ก็คือ
ตรงๆ
ทุกวันนี้ยังจับมือกันอยู่เลยค่ะ
ฮะ
ฮะ
จับมือเหรอแค่มองไม่ใช่ว่าทองโอ๊ย
จับมืออย่างนี้
เดี๋ยวดูให้ถอนหายใจคืออยากไหมอยากมี
จับมืออย่างนี้
แหม
ไหมคือเอาจริง
คือยังไม่อยาก
มีก็ได้ถูกไหม
ค่อนไปทางยังไม่อยากอ่ะ
ยังไม่อยาก
ยังไม่อยากมี
แบบไม่อยากแต่ก็กลัวอายุมันก็มากขึ้นแล้วเนาะ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็พูดทุกวัน
เพราะอะไรยังไม่อยากพี่อยาก
เออพี่เธอ
ฉันไม่อยากจะหันมาทางด้านนี้เลย
รู้พี่ ขอสาระนิดนึงนะคะ
เออเออเออ
ค่ะ
เพราะอะไรถึงยังไม่อยาก
เออ
เหมือนเราก็มีความสุข
ขอสาระ
<laughs> สาระใช่ไหมคะคือเหมือนเราก็ยังมีความสุขกับสองคนอยู่เหมือนมันยังไม่อิ่มอ่ะ
ค่ะค่ะ อ๋อ
มันยังอยากเที่ยวสองคนมัน
โ
อ่า
ยังทำงาน
ถ
ยัง happy กับไลฟ์สไตล์แบบนี้อยู่
กับสองคนอยู
อยากเที่ยวกั่บเพื่อนให้ครบก่อน
ใช่
คือเขาทำงานเยอะด้วยล่ะทั้งสอง
ไม่ใช่แค่สามีนะ
ตั้งแต่เด็ก
คนนะเห็นว่า
เออใช่
งี้ใช่
เพราะถ้ามีลูกอยู่
เงี้ย
ไหม
คือเวลาที่จะอยู่ด้วยกันจริงๆเนี่ยมันคบมานานแต่เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดนะเราก็
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจ
เข้าใจ
แล้วอยู่
ต่าง
เข้าใจ
ด้วยกันทำอะไรเหรอ
คนก็ต่าง ก็
ซีเล่นเกมเหรอ
จับ <laughs> ซีเล่นเกมจับมือไม่ค่อย
จับมืออย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยแต่อยากให้มีอ่ะฉันอยากให้ม
ไป เนี่ยีมีแต่คน
ใช่เพราะต้องเป็นคนที่น่ารักมากเพราะว่าเขาเลี้ยงห้ลานลูกเพื่อนนะคือน่ารักมากเล่นกับเด็กเก่งอะไรอย่างเงี้ยมีได้แล้ว
โอบิว โอ ใช่ จริง มี
เออ
มีเถอะ
เดี๋ยวมันจะเข้าองค์เข้าอู่ไปไม่ทัน
ไม่พอเล่นกับคนอื่นลูกคนอื่นอ่ะพอเราเบื่อเราก็กลับไปหาพ่อแม่ตัวเองซะ
จริงจริง อืมอืมอ๋อ
แต่พอเป็นลูกเราจริงๆแล้วก็โอ้โหมันเป็นอะไรที่ต้องเสียสละแบบ
ใช่ใช
มันต้องมีการ
เข้าใจ
มากๆเนาะ
วางแผน
่
ต้องให้เวลาเลยล่ะเหมือนพวกพี่อะเห็นไหม
มีก็แบบ โอ้มีว่ามียังไม่พร้อมอ่ะ
พอมีลูกแล้วก็กว่าจะกลับฟื้นกันมาทำงาน
เนาะเอ
ใช่ไหมมัน
กันก็หลายปี
อ
แต่ไม่เป็นไรก็ยังทันเพราะอายุ
เหมือนแบบ
ยังทัน
ยัง
ทันทันทัน
ไม่เยอะมาก
เพราะหนูก็แค่อายุเท่าไหร่เองคะ40ป่ะ
ทัน
เกือบ
พี่แม่
ร้ายอ่ะ นางแม่ค่ะทำไมนางแม่เป็นคนแบบนี้
พี่แม่ พี่แม่คะอันนั้นแหละพวกเราค่ะ
อ๋อเหรอคะอ๋อโอเคค่ะ
อันนั้นแหละพวกเราค่ะ
โอ้
เกือบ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 
ย โอ้โห
เกือบแต่ยังไม่ถึงยังห่างจากพวกเราเยอะ
กำลังตามไปอยู่ค่ะกำลังตามไปอยู่
เออเอาอะไรฟาดมาทางนี้บอกนะ เดี๋ยวนี้เขาเออเป็นภรรยาของหนุ่มกรรชัยนะคะ
แต่จะบอก
อ่าอ่าอ่า
แต่จะบอกว่าคือนี่คือใกล้40นะแต่ก็หน้านางก็ยังโอเคนะ
เออ
ไม่จริงพี่ไม่เชื่อพี่ว่า 20 กว่า
ก็ต้องพยายาม ไม่เชื่อใช่ไหม จริงใช่ไหมคะคุณพี่
หน้ายังเด็กอ่ะ
เออแต่ ไม่แต่ว่าเห็นมี่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรคือเอาเป็นว่าเหมือนเดิม
โอ้
เหมือนเดิมจริง
ทั้งหน้าทั้งหุ่นไม่เคยเปลี่ยนแปลงทั้งที่ทำงานแบบสุดพลังแรงเกิด
อ่า โอเค ก็เราก็ทำงานมาเรื่อยๆเนาะตั้งแต่เด็ก
เอ อ
เข้าทำงานจนเข้าโรงพยาบาลอ่ะ
โอ้จริงอันนี้คืออะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่กินข้าวกินปลาเหรอยังไง
ๆไม่ กินกินเยอะเลยแหละ
เหรอ
ไม่หรอกมันเป็นช่วงที่แบบละครมัน on air ด้วยแล้วก็เราถ่ายทำไปด้วย
ค่ะ
เนี่ยเสียงยังแหบ
อืม
ใช่ยังไม่ค่อยจะหายดีเลย
ใช่ใช่เห็นละครนี้ต้องไปลงน้ำ
ใช่ลงน้ำลงทะเลตกอยู่ในป่าคือแบบอยู่ในน้ำค่อนข้างที่จะเยอะ
ตกน้ำ
อืม
เราก็เลยมันพักผ่อนน้อย
ก็นี่ไงรู้ว่าป่วยนะนั่งห่างนาง
โอ้ตายแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่
ฉันนั่งงงว่าทำไมฉันนั่งห่าง
จริงๆคือหายแล้วแต่แบบเหมือนเสียงมันก็ยังไม่เต็มที่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ใช่ไหม
ไข้หวัดใหญ่
ตายแล้ว
หายแล้วหายแล้วหมออนุญาตให้ออกมาได้แล้ว
ตายแล้ว
ฉันกลัวเหลือเกิน
แต่คือแค่ว่าเราทำงานแล้วพักผ่อนน้อยพอ
เออ
เออแล้วเจอเล่นละครก็หนักด้วยเนาะ
พักผ่อนน้อยเราก็ มันก็เหมือนแบบภูมิต้านทานมันก็ต่ำ
ค่ะ
เออเข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราไม่สบายปุ๊บเข้าปุ๊บแป๊บเดียวเราก็ต้องออกมาเราก็ยังต้องกลับมาถ่าย
ทำ
มันก็เลยยังไม่ได้พักผ่อนเต็มที่แต่นี่ก็ปิดกล้องแล้ว
อืม อืมก็ได้
แต่หน้าไง
ก็ต้องหันมาดูแลตัวเองเนาะ
พักเต็มที่
หน้าไม่โทรม
แต่ไม่โทรม
ไม่
ไม่
มันก็ต้อง
โทรม
โทรม
พยายามถึงแม้ว่าข้างในคือแบบไม่ไหวแล้ว
ถึงป่วย ไม่แต่ไม่โทรมจริงๆเพราะทุกครั้งที่เจอนะเราพยายามนึกในใจว่านางจะต้องแก่ลงบ้างเหรอวะไม่แก่
ใช่ไหม
อืม
เลยอ่ะ
นี่คิดหรือแช่ง ไม่ดี
<laughs> จริงๆคือหน้าตาสภาพยังคงแบบดูดีอยู่อะไร
เออ
สภาพ
อย่างเงี้ย
จริง
สภาพ
จริง
ไม่หรอกพอดีบางคนเนี่ยอย่างคนทั่วไปอย่างประชาชนกูก็มีแบบนี้นะ
อืม
ๆอืม
อืม
พักผ่อนน้อยทำงานหนักเหมือนเรา
อืม
ค่ะ
แบบบางทีแต่ว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงอะที่จะให้ตัวเองไม่โทรม
อ่า
อืม
อืม
เพราะว่าแบบเขาอยากจะรู้เคล็ดลับจากดาราเหมือนกันไงเพราะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เห็นดาราออกกล้องมาแต่ละคนเนี่ยทำไมทั้งป่วย
อืม
ทำไมถึงดูดี
เข้าโรงพยาบาลเป็นนู่นเป็นนี่แต่หน้ายังปิ้งอย่างเงี้ยอะอย่างคุณเอมี่เนี่ย
นี่ไง
อ่ะใช้อะไรพูดเลย
อย่างนี้เลย ใช่ไหม
บอกเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงบอก
คืออะไรบอกเลยอะไร
ขอพูดตรงนี้เลยนะคะก็คือเราเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาผิวมาตั้งแต่เด็กละคือมีแบบทำงานตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเราก็เป็นลูกครึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
กระฝ้าอะไรรอยสิวเนี่ยคือจะค่อนข้างเยอะมากแล้วเวลาเราพักผ่อนน้อยแต่งหน้าอะไรก็ไม่เคยติดเราตากแดดตากแบบไฟทั้งหลายแหละใช่ไหมคะผิว
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
เราก็จะเสียเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามดูแลตัวเองเราใช้หน้าตาในการทำงาน
อ่ะ
ถึงแม้ว่าบางทีเราไม่สบายเราป่วยไงแต่ว่าเวลาเราไปทำงานมันไม่ใช่เหมือนคน
แต่เราต้องสวยเนาะ
อืม
ทั่วไปที่แบบ
อืม
ใช่ใช่ไม่
พาร่างกายตัวเองไปแต่คือ
เออเออเออ
ได้เนอะ
หน้าตาเราต้องดูดีอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามหาอะไรที่เป็นตัวช่วยที่สามารถที่ช่วยเราได้ซึ่ง
เออ
เราก็ลองมาเยอะมากหาหมอเยอะ
ค่ะ
อืม
อืม
ทาครีมก็เยอะอะไรเงี้ยแต่มีผิวมี่ก็คือแบบนี่คือดีขึ้นมาก
โอ้ยแต่ดีดีดีขึ้นดี
อืม
ๆดีขึ้นแต่ก่อนเยอะมากก็ไปเจอกับเนี่ยแหละค่ะ
จริงๆ อืม
Joliena Plus คือเป็นครีมรกแกะจากประเทศออสเตรเลียคือ
ค่ะ
อืม
ผลิตที่ออสเตรเลียแล้วก็นำมาที่นี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นพอตอนแรกที่ลองเนี่ยคือเราจะรู้เลยว่าครีมรกแกะเนี่ยมันเป็นครีมที่เข้มข้น
อืม ใช่อืม
ค่ะ
บางทีทาแล้วมันจะหนักหน้าแ
อืม
อืม
ต่อันนี้คือเข้มข้นแต่คือเขาแบบมันซึมเข้าผิวเร็ว
อืม
นะแล้วแบบมี่ชอบมากเลยตรงที่แบบบางทีเราทาครีม
อ๋อ
อืม
อย่างเงี้ยนี่นะคะนี่
ค่ะ
อืม
ซึมเข้าผิวอย่างนี้เลย
อืม
คือพอมันเข้าไปในผิวอะพอเราตื่นขึ้นมาบางที ครีมเนี่ยมันจะอยู่ที่หมอน
อืม
แต่อันนี้มันซึมเข้าผิวจริงๆเลยมัน
อ่าอ่าอ่า
ซึมเลยซึมเลย
ซึมเร็วแล้วเราก็รู้สึกว่าหน้าจากที่หน้าแห้งเราตากแดดหรือพักผ่อนน้อยหน้าโทรมอย่างเงี้ยมันก็คือตื่นขึ้นมาแล้วมันจะรู้สึกหน้านุ่ม
อ่า
อ่า
อันดับแรกนะรู้สึกหน้านุ่มก่อนแล้วเวลาเราแต่งหน้าเราก็จะรู้สึกว่าหน้ามันติดมากขึ้นปกติรองพื้นนี่คือหน้าไม่เคยกินรองพื้นเลย
ค่ะ
เออเออเออ
อืม
อันนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือทาได้ทั้งหน้า
อืมตัวล่ะ
คือแบบใต้ตา
ใต้ตาด้วย
ด้วยคือกระปุกเดียวเวลาเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็คือมีเป็นคนขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจมากไม่ชอบทาอะไร
อืม พกไปเลยอ่า
ทาตัวได้ไหมย
หลายๆทาตัวเพราะว่าพูดจริงๆก็คือก่อนที่เราจะมาทาหน้า
ค่ะ
อืม
เราก็กลัวแพ้หรืออะไร
ลอง
อืมอืมอืม
เงี้ย ก็ลองตัวลองไปเรื่อยๆพอจนเรารู้สึกแบบโอเคก็ลองที่หน้าแล้ว
อืม อืม
อืม
ครีมก็หอมมันแบบ มันไม่ฉุน มันสดชื่น
อืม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 
มัน fresh มันดีจริงๆค่ะ
อ่ะมันดีจริงๆ
มัน ดีจริงๆ
คือสิ่ง
เลย
ค่ะ
ที่เอมี่พูดเนี่ยจริงๆแล้วพี่ต้องบอกก่อนว่าครีมรกแกะเนี่ยมันมีเยอะในท้อง
ค่ะ
อืม
ตลาดตอนนี้แต่
อืม
ใช่
ทำไมถึงเลือกตัวนี้
ตัวนี้
ก็อย่างที่บอกคือครีมรกแกะตัวอื่นๆที่เคยลองเนี่ยมันจะเหนียวแล้วมันหนักหน้า
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยนะมันซึมเข้าผิวเลยแล้วเรารู้สึกว่าแบบ
หืมหอม
มันหอมเนาะ
มันหอม
อืม
นางหอม
ไม่อันนั้นผิวฉันเอง
เออนางหอมนางหอม
อันนั้นผิวฉันเอง
<laughs> นางหอมนางหอมจริงๆ
ค่ะเออหอมหอม
อะไรอย่างนี้นะแล้วเวลาสามีก่อนออกไปทำงานหอมแก้มอะไรเงี้ยก็หน้านุ่มอะไรอย่างงี้เนอะมะ
โอ้ ยตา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 ย
เราก็ต้องมีวิธีมัดใจสามีนิดนึง
อาเหมา
ตายตายเห็นไหม
อ๋อ
แล้วเราก็แบบเอาไปให้เพื่อนฝูงแบบสมมติว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์เราก็ต้อง
เออแต่กลิ่นดี ค่ะ
อืม
ลองคือแบบเราต้องรู้สึกว่ามันดีก่อนที่เราจะไปพูดอะไรกับใคร
เออ
ก็ไปให้พ่อเอยให้แม่พ่อก็แบบอุ๊ยอะไรอะเออมันดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
โต
อ่าอ่าอ่า
ปกติพ่อไม่เคยแบบจะทาครีมอะไรทั้งสิ้นก็ให้พ่อให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อ่าถ้าคุณผู้ชมอยากใช้บ้างอะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะใช้นะง่ายๆเลยนะคะสำหรับแฟนๆ
ติดต่อทางไหนดี ค่ะ
ของรายการเมเอโอนะคะ ก็โทรมาตอนนี้เลยก็จะได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้
ค่ะ
3 ชิ้นเลยนะคะ ก็รีบโทรกันเข้ามานะคะก็
ค่ะ
add ไปที่ add ไลน์นะคะ @jolienaplus นะคะ หรือโทรเข้ามา 020300033 ค่ะ
นี่ที่ขึ้นอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่เลยค่ะ
นี่ที่ขึ้นอยู่เนาะ
ใช่ใช่รีบนะรีบนะ
ดูกันซะก่อนนะ
เอ
อ่า
ดูกันเลยสนใจ 3ใช่ไหม
อ
3 ชิ้นนะ
3 ชิ้น
โอ
คะแล้วก็มีเครื่อง
แล้วได้ราคาพิเศษ
้
แถมอะไรอย่างเงี้ยคือ
ได้ราคาพิเศษ
ทาตอน
แบบเยอะมาก
ทาตอนไหนทาตอนไหน
ทาได้ทั้งตลอดเลยทั้งเช้าเย็น มีหน้าตากแดดก็คือทาอยู่นั่นแหละทาอยู่นั่นแหละบางที
ก็ทา
อืม
เราทาแบบว่า
อ๋อ ทาทับ
เช้า
ถ่
เครื่องสำอางได้ด้วยเหรอ
เย็น
ายครีมไอ้ถ่ายคลิปต่างๆฉันก็ต้องทำหลายรอบใช่ไหมก็ทาอยู่นั่นแหละให้มันรู้สึกดีอะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เออ
มันดีจริง
เออเออ
มันดีตรงที่ว่ามันทาใต้ตาได้ด้วยอ่ะ
มันซึม ใช่ไม่แสบไม่อะไรทั้งสิ้น
เออใช่แปลว่าอ่อนโยน
เออมันอ่อน
ใช
อืม่
โยนนางก็ทาได้เลยทั้งใต้ตาทั้งหน้าทั่วหน้า
เหมาะกับคนขี้เกียจอย่างมี่มาก
เออ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เช้ากลางวันพกไอ้เช้าแล้วก็เย็นพกได้ไปไหนก็พกได้ตลอด
อืม แล้วที่บอกที่แบบบางทีก็ทาผิวตัวเองไป
อืม
ก่อนแต่งหน้าได้ไหมก่อนแต่งหน้า
ด้วยเลย ตอนแต่งก่อนแต่งหน้านี่ดีที่สุดมี
ได้
อ๋อ
ว่าเพราะว่า
เออ
เหรอคะ
พอแต่งพอก่อนแต่งปุ๊บแล้วเรารองพื้นเราก็จะรู้สึกว่าแบบมัน
อืม
มันซึม
ซึม บางทีเราทาที่บ้านมาที่กองก็ถ่ายอี
เออแต่สิ่งที่
อืม
กรอบหนึ่ง
เห็นคือผิวดู glow ขึ้นนะเออดีจริงๆเพราะว่าเจอเขามาตลอดไงเ
ดีขึ้นเนาะเกาหลีนิดๆนะ
อ่
เนาะปกติ
พราะเขา
า
โทรมๆ
เป็นคนผิวแห้ง
<laughs> ผิวแห้งมาก
เออเออเออเพราะเป็นฝอไงใส่
โอ้ดีจังอ่ะ
ฝ่อ
อืม
ฝอ
ด้วยแล้วก็ทาน้ำน้อยอะไร
อืม
เอ
อย่างเงี้ยแล้วก็ต้องหาตัว
ค่ะ
อ
ช่วยค่ะ
โอ้ดีจังเลยเดี๋ยวบอกเคล็ดลับเนาะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
จะได้คุณผู้ชมก็จะได้รู้
จริงๆมาอีกเนาะ
มาอีกมาเมาเฉยๆ
เนาะ
อ่าได้เลยได้เลยอ่ะ
ค่ะอ่ะ หมดเวลาแล้ว แต่ที่สำคัญต้องขอขอบคุณเอมมี่ก่อนเลยขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
เอมมี่มาก
นะขอบคุณ
ขอบคุณ
เลยนะ
นะค
มากเลยค่ะพี่ขอบคุณ
คะ
ะ
ค่ะ
ไว้มาอีกเมาส์มอยยังไม่ได้ถามเรื่องสามีเขาเลยเนี่ยอู้ยังอยากรู้
อยากจะมุกไปเรื่องผู้ชายอีกแล้ว
ทำไมสามีเขาทำไมให้คำถามหนึ่ง
ไม่
พี่รู้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ก็อยากรู้ไงว่าทำไมบึกขึ้นหล่อจังเดี๋ยวนะกิม
เดี๋ยวชวนมาอีก เดี๋ยวชวนมาอีกเดี๋ยวชวนมาอีกเดี๋ยวชวนมาอีก
เออชวนมาอีกชวนมา
ค่ะ
ชวนมาอีกชวนมาอีก
อีกนะ อ้าวหมดเวลาแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณทิพยประกันชีวิตด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมี IG แล้วนะมีเอ
แล้วก็
ใช่มี
โอ
ใช่แล้วค่ะ
โอติดตามได้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพบกับพวกเรา3คนได้ใหม่นะคะวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ